กระทรวงสาธารณสุขผ่านกองทัพบกครับ ตั้งแต่ปี 49 จนถึงมาตรา 113 และมาตรา 114 ซึ่งปัจจุบันนั้นได้รับมาจำนวน 37 ราย นะครับ แล้วได้ข้างมาทำการคัดกรองเพื่อเข้าสู่กระบวนการในการบำบัด
จากที่เนี่ยตอนนี้เรามีการยกระดับ การเข้มงวดขึ้นมากนะครับก็น่าที่จะตัวเอาเกิดปัญหาได้
ครับในแผนการปฏิบัติของหน่วยนะครับ ในตั้งแต่วันที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมานั้นเราได้รับ ผู้สมัครใจเข้ารับการบำบัดเนี่ย 30 รายและปัจ อยากมีแผลครับ
รู้สึกเป็นไงตอนนี้รู้สึกเป็นไง
ใจดีครับ
มีความมั่นใจในตัวเองขึ้นแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ดีกว่าไปติดยา นะครับเป็นกำลังใจให้ครับ